ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก โอ้มื้อนี้ได้ปลาขาวใหญ่ครับ ไปแล่นดินมาพุ่นนะโอ้ยปลาขาวบักรุ่น ปวดอะบักใหญ่เลยครับพุ่นนะดินตึงต่างตึงต่างโอ้ ปลาขาวตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ บักเกือบ ห้วย เจ็ดแปดโลพุ่นนะครับ อยู่แจงน้ำตอนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น แล่นดินมื้อนี้ได้ปลาขาวใหญ่ป๊อดเอาเฮาสิเฮ็ดจังไดกินเล่นู ผู้ใด เอฟ ซี เฮาสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆมากินนำกันเด้อครับเด้อปลาขาวใหญ่พุ่นนะ เจ้า รถตีเล็ก ดินด้วนนี่นี่โอ้ดินด้วนติดสติกเกอร์ให้ปลาขาวใหญ่ เงาอาลาดอ๋อ หามาแซ่บๆนำกันเด้อครับแจงน้ำตอนน้ำมาอีกแล้วสิขุดแล้วบ่ปีนี้ปลาขาวใหญ่พุ่นนะ เอฟ ซี เฮาสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยเต้นตุ่มตำตุ่มตำ สรมาดได้มาโอ้ บ่ต้องไปแม่น้ำโขงอยู่แกงน้ำตอน ปวด ปาด โอ้โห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  แม่ไข่บ่เอาไข่บ่ไข่ แสบๆน้ำกันรถ ตีเหล็กสายจดจอดบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ ข้าแต่ฝนตกอยู่บ่นี่ ได้ปลาขาวใหญ่มากินเอา แสบๆน้ำกันเด้อ เอฟ ซี เฮาสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆแล่นดินบ่ได้ หาแต่อยู่แนวอยู่แนวกิน กินกุ้งเดี๋ยวมาเจอปลาขาวใหญ่อีกเอ้ย แสบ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 เอา เอฟ ซี เฮา ที่ไปเห็นเรนูอาหารต่อจวดจวด เอาปลาขาวใหญ่ขึ้นแล้ววะนี่
ไปใหญ่เมื่อนั้นเราบังเงาะ
เอา
เอานั่นตี
คนนะผู้ซอยโอดจัดการปาด
บังเงาะเอา
ไข่เต็มท้องปะ
ไม้มาตี ไปขายให้อีเม่
ไข่เต็มท้องโอ้
โลละร้อย
คนนะ
โอ้บักฮามึงเอ้ยมึงโทรหากูเลย
ท้องเต็มไข่ สองร่อนเอา
ไว้ข้าว
เออ
จดจัดจดจัดแสบๆน้ำกันเด้อ
อีเม่ว่า
ปลาขาวยักษ์
อีเม่ว่า โลละร้อยอะปู่คนนะ
อืมเพราะว่าเขาก็ไปขาย
ปาดเขาขายถือแต่
เอาบังเงาะเอาไปมือนั้นแล้ว
เนี่ยอันนี้
ไปขายให้เนาะ
ว่า
เอา
สองร้อยนะปาดโทษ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 
เอาบักว่า ไม่ตีเอาเนาะมันน้ำหัวพอเปลงน้ำบึ้มมันขวัญ
เอาเอาแสบๆน้ำกัน
ไม่ลงไปตีเอาเลยในตัวหนึ่ง
ได้หลายตัวสิบัดนี้ เอาตัวใหญ่
อืมหกโล
โอ
เออแล้วขายแม่งโดนบ่ไหลบัดนี้
้
อืมแปดร้อยเลยขาย
เอาปลาแกงน้ำตอนนะครับปลาข้าวไงผมพดโอ้โอ้โอ้ยทั้งต้มทั้งลาบมาเลย สุดยอดเลย กินมาแสบๆน้ำกันเด้อ เอฟ ซี เอาสุกูสุคนแบบพดอ้วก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  ทั้งที่ไข่ ไข่เต็มท้องพอนะเบ้ย แสบๆน้ำกันเอา เอฟ ซี เฮาสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆแกงน้ำตอนน้ำท่วมอีกก็ กินแต่ปลาข้าวสิได้เงินบ่น้อขุดดินนี่ห้อย จดจัดจดจัด